รู้ไหมครับว่าคนไทยเดี๋ยวนี้เปลี่ยนใจ ไปกระตุ้นเที่ยวเซี่ยงไฮ้ของจีนจนกลายเป็นนักท่องเที่ยวที่เติบโตเร็วที่สุดในไตรมาสที่1ของเมืองเซี่ยงไฮ้ก็คือคนไทยนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ในที่นี้มีใครเคยไปเซี่ยงไฮ้ไหมฮะผมว่าอย่างน้อยพักหลังๆเนี่ยก็อยากจะไปเมืองจีนกันเยอะเนี่ยนะครับแต่ขณะเดียวกันทัวร์จีนมาก็รู้สึกว่าเราก็แม่เหมือนกับว่ามันแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องที่เกิดขึ้นกับทัวร์จีนในไทยก็เยอะเหลือเกินเนี่ยนะฮะจนกระทั่งในที่สุดปรากฏว่ามันกลับกันเลยโดยคนไทยไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้เยอะมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับถ้าถามท่านผู้ชมนะครับ ถ้าให้เลือกระหว่างเที่ยวเซี่ยงไฮ้กับเที่ยวโตเกียวท่านผู้ชมจะเลือกไปที่ไหนส่ง นะครับถามท่านผู้ชมแล้วนะฮะถ้าให้เลือกระหว่างเที่ยวเซี่ยงไฮ้ซึ่งก็คือจีนกับเที่ยวโตเกียวก็คือญี่ปุ่นท่านผู้ชมจะไปประเทศไหนกันครับ ส่งเลยนะฮะอยากรู้ครับให้เลือกระหว่างเที่ยวเซี่ยงไฮ้กับเที่ยวโตเกียวท่านผู้ชมเลือกจะไปประเทศไหนถ้าเลือกได้นะครับแต่ทีนี้เรามาดูกันคือข่าวนี้มาจากสำนักวัฒนธรรมการท่องเที่ยวของนครเซี่ยงไฮ้นะฮะเขาบอกว่าตัวเลขไตรมาสในไตรมาสที่1นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศที่เดินทางเข้าสู่เมืองเซี่ยงไฮ้เนี่ยปรากฏว่านักท่องเที่ยวคนไทยเนี่ยนะครับไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้ในไตรมาสที่1หรือ3เดือนแรกของปีนี้เนี่ยกว่า 109,000 คน รู้ไหมครับว่าเพิ่มเท่าไหร่ 242.8% โอ้โห อะไรครับเนี่ย มีหน้าแหละครับพักหลังๆเนี่ยนะครับเห็นโพสต์กันในโซเชียลเยอะแยะมากมายเลยนะฮะว่าเดี๋ยวไปเซี่ยงไฮ้นู่นนี่นั่นเวลาไปก็ไปที่ไหนฮะดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้ใช่ไหมอาจารย์แล้วก็ไปที่ไหนฮะป๊อปมาร์ทนะตรงถนนนั่นจิงลู่ใช่ไหมฮะหรือไม่ก็ไปป๊อปมาร์ทตรงสวนยื่อหยวนอย่างนี้เป็นต้นนะฮะหรือไม่ก็ไปตรงไหนเขาก็ไปดูโอ้พีซโฮเทลบนถนนนานจิงเนี่ยนะฮะเป็นโรงแรมที่แบบตั้งแต่สมัยเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเวลาส่วนใหญ่ก็จะไปอย่างนี้เนี่ยนะฮะทีนี้ปรากฏว่าโอ้โห3เดือนแรกคนไทยแห่ไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้ขึ้นตั้ง 242% เมื่อเทียบกับไตรมาสที่1ในปี 2024 ก็เลยทำให้ในหมู่ต่างชาติที่ไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้ไตรมาสที่1เนี่ยนักท่องเที่ยวไทยเนี่ยนะครับเติบโตเร็วมาเป็นอันดับหนึ่งของต่างชาติที่เข้าเซี่ยงไฮ้ ไปทำสถิติให้เขาแล้วนะครับและปรากฏว่ายังติด1ใน3อันดับแรกของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มีจำนวนมากที่สุดอีกต่างหากท่านผู้ชมฟังดีๆนะฮะ อัตราการเติบโตของนักท่องเที่ยว อันนี้จีนอันนี้ไทยครองเลยในเซี่ยงไฮ้มาเป็นอันดับหนึ่งแต่ถ้าจำนวนหัวที่ไปเที่ยวอันนี้ไทยมาอันดับ3นะครับในรายงานก็บอกต่อไปนะฮะว่าไตรมาสที่1ปีนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวในภาพรวมมาเซี่ยงไฮ้เนี่ย 1.74 ล้านคนอันนี้ภาพรวมเพิ่มขึ้น 37% เทียบกับไตรมาส1ปีที่แล้วและในจำนวนนี้นะครับใน 1.74 ล้านคนเนี่ยนะฮะเป็นต่างชาติ 1.26 ล้านคนซึ่งตรงนี้เพิ่มตั้ง 62% โอ้โห เยอะมากนะฮะดังนั้นตรงนี้เองถามว่าใครมาเที่ยวมากที่สุดในเซี่ยงไฮ้ ให้ทายติ๊กตอกติ๊กตอก เกาหลีฮะ ชาวเกาหลีนะฮะถ้านับจำนวนหัวนะฮะมาเที่ยวเซี่ยงไฮ้มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งคือ 200,000 คนเพิ่ม 142% อันดับที่2คือคนญี่ปุ่นนั่นเองแหละครับมาเที่ยวเซี่ยงไฮ้เนี่ย 142,000 คนเพิ่ม 60% แต่พอเป็นอันดับ 3 ไทย 106,000 คนคือจำนวนหัวน้อยแต่จำนวนการเติบโตเนี่ย 242% นะฮะและอันดับที่ 4 ที่ไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้ใน 3 เดือนแรกปีนี้เนี่ยอันดับ 4 คือมาเลเซีย 85,000 คนนี่ก็เพิ่ม 60% นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าไม่ใช่แค่นครเซี่ยงไฮ้แต่ว่ารัฐบาลจีนเนี่ยเขาใช้นโยบายในการกระตุ้นการท่องเที่ยวของเขาโดยการเปิดให้ใช้นโยบายที่เรียกว่าฟรีวีซ่าให้กับประเทศซะส่วนใหญ่นะครับดังนั้นตอนนี้คนไทยไปเที่ยวเมืองจีนเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปขอวีซ่านะ ถ้าหากว่าท่านไปเพื่อการท่องเที่ยวนะครับก็ใช้นโยบายฟรีวีซ่านะครับแล้วเดี๋ยวนี้นะไปเซี่ยงไฮ้เนี่ยนะฮะการชำระเงินเดี๋ยวนี้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะสมัยเมื่อก่อนเนี่ยไม่ใช่เมื่อก่อนหรอกคือก่อนหน้านี้ก็ได้เห็นบอกว่าไปจีนเนี่ยต้องเปิดแอป ไม่รับเงินสดมีแต่รูดอย่างเดียวผ่านอาลีเปย์อะไรก็แล้วแต่แต่ปรากฏว่าไปเซี่ยงไฮ้เนี่ยบัตรเครดิตก็รับเงินสดก็ได้นะฮะหรืออาลีเพย์แอปจีนก็ ไม่มีปัญหาคือเปิด3ช่องทางนะมันก็เลยเหมือนกับว่าทางด้านของนครเซี่ยงไฮ้เนี่ยเขาอำนวยความสะดวกในการชำระเงิน และนอกจากนี้เนี่ยคุยจีนกลางไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับใช้แอปพลิเคชันบนมือถือเดี๋ยวนี้คนขายของในเซี่ยงไฮ้นะพูดใส่แอปแล้วยื่นโชว์ให้กับ tourist เลยนะครับเพราะฉะนั้นการสื่อสารภาษาใช้เทคโนโลยียิ่งง่ายไปยิ่งขึ้นนะครับการเดินทางก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นสำหรับในเซี่ยงไฮ้นะฮะและนอกจากนี้แล้วนี่นะครับเซี่ยงไฮ้เนี่ยเขาก็ส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการ China Travel โดยการดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งจีนด้วยกันเองแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยไปเที่ยวกันเยอะๆนะครับเรื่องนี้ครับซึ่งเรื่องนี้เองแม้แต่ กัวยี่เฟิงนะครับกัวยี่เฟิงเนี่ยเป็นผู้จัดการทั่วไปของอาคารสถานีโทรทัศน์หอไข่มุกเซี่ยงไฮ้นึกภาพออกไหม ถ้าใครอยู่ฝั่งเมืองเก่าแล้วมองข้ามแม่น้ำไปก็จะเห็นฝั่งเมืองใหม่และมีหอไข่มุกสวยงามเลยตรงนั้นเนี่ยเป็นที่ตั้งสถานีโทรทัศน์ของจีนอยู่นี่นะครับปรากฏว่ากัวยี่เฟิงผู้จัดการทั่วไปของอาคารสถานีโทรทัศน์หอไข่มุกเซี่ยงไฮ้นี่นะฮะแกบอกอย่างนี้นะครับว่าคือไอ้ tower ตรงเนี้ยหอไข่มุกเนี่ยมันเป็นแลนด์มาร์คของเซี่ยงไฮ้ใครมาก็ต้องถ่ายรูปที่นั่นนะครับแล้วปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวเข้าชมหอไข่มุกเนี่ยในไตรมาสที่1เนี่ยนะครับ 64,000 คนฮะเพิ่มขึ้น 89% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันในปีที่แล้วโอ้โห คนก็ไปเซี่ยงไฮ้กันเยอะนะคนไทยนะอันนั้นถามท่านผู้ชมนะฮะถ้าเลือกได้ระหว่างโตเกียวของญี่ปุ่นกับเซี่ยงไฮ้ของจีนท่านผู้ชมจะเลือกไปเที่ยวที่ไหนมากที่สุดส่ง ถ้าใครเลือกโตเกียวพิมพ์โตเกียวนะครับถ้าใครเลือกเซี่ยงไฮ้พิมพ์เซี่ยงไฮ้นะครับท่านผู้ชมครับอยากรู้ครับท่านผู้ชมครับ 9:47 น.นะฮะเดี๋ยวอีกสักครู่ตลาดหุ้นไทยก็จะเปิดทำการนะครับเดี๋ยวจะได้ดูกันนะครับว่าตกลงแล้วเป็นยังไงนะฮะ